ละมีละ
มะระจีนเนี่ยกิโลสามหกบาท
มะละ ค่ะ
ตันละสามหมื่นหก
อ๋อ
ให้แบ่งเป็นสี่ส่วน คืออย่างนี้
อืม
สองไร่เนี่ยมันจะได้สองงาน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 สี่ส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่ใช่
ให้ปลูกสองงานพอ
ค่ะ
มะละ มันก็จะเก็บวันเว้นวันวันละครึ่งตัน อ่าเก็บไปสี่สิบกว่าครั้งก็เอาเงินตรงนี้ ก็เฉลี่ยวันละตีไว้วันละหมื่นนะ
ค่ะ
เก็บมะละไปขายได้วันละหมื่น
ค่ะ
แต่ให้ปลูกรุ่นนี้ก่อนและอีกสักยี่สิบวันปลูกอีกรุ่น อีกยี่สิบวันอีกยี่สิบวันมันจะได้มะละสี่รุ่นเราก็จะเก็บอันนี้สี่สิบวันปั๊บมะละออกดอก นับอีกสิบกว่าวันมันก็พอเก็บ เก็บรุ่นนี้ไป ได้ประมาณยี่สิบวัน ไอ้รุ่นนั้นเก็บไอ้รุ่นนี้ก็ยังยังเก็บอยู่นิดหน่อย ก็ถัดไปอีกมันก็จะได้มะละหมุนเวียนสี่รุ่นแล้วเงินที่ได้มาเนี่ย ก็ไปปลูกมะลิ อีกสองไร่
อ
หมดไปืแล้วสองไร่ใช่ไหม
ม
มะลิสองไร่แต่ทำแหล่งน้ำนิดหนึ่งไอ้สองไร่เนี่ย <coughs> ลงมะลิที่ ตีไว้ว่าไร่ละสองพันต้นสี่พันต้น ก็จะเก็บได้วันละสิบลิตร ช่วงหน้าหนาวลิตรละพันห้า
อืม
วันละหมื่นห้าป่ะ แล้วปลูกครั้งหนึ่งมันอยู่ได้เจ็ดปี และช่วงหน้าร้อนให้ไปหักเด็กๆไปหักกิ่งมันมาชำใส่ถุงแกบถุงดำอ่ะต้นหนึ่งสิบบาทนะอาทิตย์หนึ่งทำสักสองพันต้นสองหมื่นป่ะ สองหมื่นนะ ยี่สิบกว่าวันมันก็จะโตแล้ว แล้วเราขายต้นไหนขายไม่ได้อยู่กับเราเอาไปปลูกก็ได้ทีนี้ อ่ามะระก็ยังปลูกหมุนเวียนไป
ค่ะ
มะลิ ก็เก็บพอได้เงินมา เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ที่เหลือให้ไปซื้อพันธุ์อินทผลัม แบ่งที่ไปสองไร่ซื้อปุ๋ยมาหว่านเตรียมดินมันปลูกง่ายเราจะบอกวิธี สักร้อยต้นพอ แต่ถ้าเราบอกว่าโอ้มันแพงต้นสองพันห้าหาเงินที่ไหนให้ปลูกโกโก้ก่อน ต้นละห้าสิบบาท
อืม
โกโก้ โกโก้ต้นละห้าสิบบาทซื้อมาสักสองร้อยต้นหมื่นเดียว นึกออกไหม
ค่ะ
ร้อยต้นห้าพัน สองร้อยต้น
ค่ะ
ได้สองไร่
หนึ่งหมื่นสองไร่
แล้วโกโก้มันจะออกลูกเมื่อมันอายุสองปี ปีสี่เดือนลอกออกมันก็จะเก็บทั้งทั้งทั้งปีนะโลละยี่สิบห้าบาท คือเฉลี่ยว่าปีหนึ่งก็ได้แสนกว่าบาทแรกๆพอปีที่สองมันจะขึ้นมาสองแสนบาทพอปีที่สามมันขึ้นมาประมาณห้าแสนบาท พอปีที่สี่เข้าปีที่ห้าเนี่ยมันเกือบล้าน ร้อยต้นเนี่ย เห็นไหม ทีนี้ระหว่างที่เราเก็บมะละบ้างเก็บมะลิบ้างแล้วก็ได้ผลผลิตจากโกโก้บ้างเนี่ยเราก็เริ่มปลูก ทยอยตั้งแต่ปีสองเลยนะปลูกอินทผลัม ปลูกสิบต้นยี่สิบต้นไม่จำเป็นต้องปลูกพร้อมกันเพราะต้นมันแพงสองสามพัน ส่วนอีกพืชหนึ่งอะโวคาโดอีกสองไร่ ปลูกทิ้งไว้ ถ้าอะโวคาโดมันเริ่มโตประมาณสามปีมันเริ่มออกลูก สามพืชครบประมาณสักสี่ห้าปีนะ อาจจะเลิกปลูกมะระแล้วตอนนั้น เพราะ อินทผลัมมันเริ่มออกลูก
ใช่ค่ะ
เอาแค่ต้นละร้อยโล สามปี กิโลละหกร้อย ต้นละหกหมื่น สิบต้น หกแสน ร้อยต้น หกล้าน เห็นไหม ส่วนโกโก้ ก็ตกประมาณถ้าร้อยต้นจะได้เงินประมาณสองล้าน ทั้งปี ผมทำตัวเลขไว้หมดแล้วอีกหน่อยจะทำเป็นตัวแผนผังมาให้ดู ที่มันไม่จำเป็นว่าต้องไปปลูกอะไรก่อนเนี่ยเราถนัดถ้าคนมีทุน พร้อม ปลูกอะโวคาโดด้วยอินทผลัมด้วย เห็นไหมโกโก้ด้วยปลูกมะระด้วย แต่คนไม่มีทุนเริ่มจากมะระ เพื่อจะเอาเงินจากมะระมาปลูก พืชอื่นต่อ ดีไหม
ดีค่ะอาจารย์
คือวันนี้อยากส่งเสริมเรื่องอาชีพมากกว่า
การการหมุนเวียนการส่งเสริมอาชีพนะคะ
แล้วปุ๋ยเรามันดีอยู่แล้ว
จากอาจารย์สุภาพนะคะ พินโยศักดิ์นะคะ ต้องขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ